สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมองอีสานผ่าน เอ็น บี ที ค่ะ รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมมองเห็นมุมต่างๆในภาคอีสานที่กว้างขึ้นนะคะ ติดตามรับชมกันค่ะ เป็นประจำนะคะทางช่อง สิบเอ็ด เอ็น บี ที Northeast เอ็น บี ที ที วี อีสาน วันนี้เราเดินทางสัญจรกันมานะคะ ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปทุมค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของธรรมนูญหมู่บ้าน ธรรมนูญหมู่บ้านคืออะไร ทำไมจะต้องมีธรรมนูญหมู่บ้านเกิดขึ้น เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกันถึงเรื่องนี้นะคะ ขออนุญาตแนะนำค่ะ ท่านแรกนะคะ ประธานอสมตำบลปทุม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ คุณอุบลรัตน์งอกงามค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ และอีกหนึ่งท่านนะคะ ท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านท่าเตาไหหมู่ที่หกนะคะ ผู้ใหญ่บ้านสมคิดโสมแพ้วค่ะ และท่านสุดท้ายนะคะ เป็นอีกหนึ่งท่านที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนธรรมนูญหมู่บ้านให้เกิดขึ้นนะคะ พยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปทุมค่ะ ท่านสำราญภูลทองค่ะ สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เบื้องต้นสอบถามกันก่อนเลยว่านะคะว่าธรรมนูญหมู่บ้านเนี่ยคืออะไร
ก็ธรรมนูญหมู่บ้านนะคะ ก็คือเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งที่จะแก้ไขปัญหาในหมู่บ้านชุมชนของเรา
ค่ะ อืม
ซึ่งตัวดิฉันเองที่เป็นประธานอสมได้มีโอกาสไปประชุมสมัชชาสุขภาพแห่งชาตินะคะ
ค่ะ
ก็ ไปรู้จักเครื่องมือตัวนี้ ว่าธรรมนูญเนี่ยจะทำให้ชุมชนของเรามี การแก้ปัญหา ทั้งระบบในภาพรวมได้
ค่ะ
ก็เลยนำมาปรึกษากับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปทุมนะคะว่า
อืม ค่ะ
เออถ้าเราจะใช้เครื่องมือนี้ ทำมาให้เกิด การแก้ปัญหาในชุมชนของเราเราจะทำอย่างไร
อืม
อ่าแล้วก็เราจะใช้เครื่องมือนี้ยังไง เครื่องมือที่ที่ เราจะใช้เนี่ยจะมีประสิทธิภาพแค่ไหนในการแก้ปัญหาของชุมชนเรานะคะนี่ก็ส่วนหนึ่งที่ที่เกิดธรรมนูญของหมู่บ้านขึ้นมานะคะ
อืม ค่ะ เรียกได้ว่าทางท่านประธานอสมเนี่ยเป็นผู้ที่จุดประกายในเรื่องของธรรมนูญหมู่บ้านให้เกิดขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ เป็นผู้ขับเคลื่อนให้เกิดเครื่องมือที่จะทำให้พี่น้องประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขแล้วก็เกิดสันติสุขมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
นี่ ใช่ค่ะ
นะคะทีนี้ถามก่อนว่าทำไมหมู่บ้านเราเนี่ยจะต้องมีธรรมนูญหมู่บ้าน
ค่ะ คือตำบลปทุมนะคะในส่วนของตำบลปทุมเนี่ยมันจะมีอ่าเป็นตำบลเขตเมือง
ค่ะ
กึ่งเมืองกึ่งชนบท
อืม
มีคนสัญจรไปมาเป็นทางผ่านเพื่อจะเข้าสู่ตัวเมืองเยอะแล้วก็คนที่ประชากรเนี่ยจะเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาทั้งประชากรที่อาศัยอยู่ประจำกับประชากรแฝงนะคะปัญหามันก็เกิดต่างๆตามมานะคะ
ค่ะ อืม
ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพ
สุขภาพ
อ่าสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจสังคมมีทุกปัญหาที่เกิดมา
ค่ะ ค่ะ
หลายๆปัญหาที่ผ่านมาบ้านเราก็แก้มาหลายๆปัญหานะคะ
ลองยกตัวอย่างให้ฟังสักนิดได้ไหมคะว่าปัญหาเป็นอย่างเช่นปัญหาอะไร
อืม อ่าอ่าปัญหาเรื่องสุขภาพเนาะเราอยู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพเป็นสังคมเมืองปัญหาสุขภาพหนึ่งเมื่อเป็นสังคมเมืองแล้วการค้าการขายธุรเศรษฐกิจก็ดี
อ่า ค่ะ
ก็มีการใช้จ่ายเงินทองสับจับจ่ายสายซื้อสิ่งของเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมาการกินโดยไม่ยั้งคิดการมีพฤติกรรมเสี่ยงเรื่องสุขภาพ
อ๋อ ค่ะ
ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมาโรคอ้วนโรคความดันเบาหวานเรื้อรังตามมานี่แหละคือปัญหาเรื่องสุขภาพของเรานะคะ
อืม อืม สงสัยนิวจะอยู่ชุมชนเมือง <laughs> นานเกินไปแล้วเป็นโรคอ้วนหรือเปล่า
<laughs>
ตอนแรกก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเนี่ยในเรื่องของสุขภาพเนี่ยมันจะมีผลกระทบอะไรเนาะในในในชุมชนแบบชุมชุมชนกึ่งเมืองลักษณะแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
จะเกิดยังไงพอพอทางท่านประธานพูดขึ้นมาว่าเรื่องของการกินโดยไม่ยั้งคิด การจับจ่ายใช้สอยค้าขายของหลากหลายประเภทเนี่ย
ใช่
เรามีโอกาสที่จะเข้าไปซื้อกินได้ง่ายกว่าชุมชนอื่นๆนั่นก็กินได้นี่ก็กินได้
ใช่
อะไรที่จากในเมืองมาอาหารพวกเขาเรียกว่าอะไรอาหารประเภทจังฟู้ดอาหารขยะพวกนี้
ใช่ใช่
กินได้กินหมด
ใช่ค่ะ
ทีเนี้ยผลมันจะเกิดกับใครล่ะเกิดกับผู้ที่รับประทานหรือผู้บริโภคนั่นเองใช่ไหมคะทีนี้อ่ะพอเกิดเป็นปัญหาโรคอ้วนโรคอ่าเขาเรียกว่าอะไรโรคประจำตัวต่างๆที่เกิดขึ้นเบาหวานไขมัน
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะความดันโลหิตสูงอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
อืม
เราก็เลยต้องมีธรรมนูญหมู่บ้าน
ใช่แล้วก็คือธรรมนูญหมู่บ้านเหมือนที่นำเรียนครั้งแรกว่าเครื่องมือในการแก้ปัญหา
อืม
ปัญหาสุขภาพก็คือปัญหาของชุมชนนะ
อ๋อ
อ่าเราก็เลยเอาเอาเครื่องมือนี้มาจับอย่างเช่นเราจะลดพฤติกรรมการเสี่ยงของชุมชนได้อย่างไรอย่างนี้นะนะการจะสร้างสุขภาพดีทั่วหน้าให้ชุมชนเราจะทำอย่างไรเราก็เลยจะเอาตัวธรรมนูญซึ่งเป็นเครื่องมือเนี่ยเข้าไปจับเพื่อจะแก้แล้วก็จะบัญญัติขึ้นมาให้เป็น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
บทหนึ่งในธรรมนูญว่าจะทำให้คนในชุมชนสุขภาพดีทั่วหน้าแก้ปัญหาเรื่อง พฤติกรรมเสี่ยงแก้ปัญหาเรื่องโรคอ้วนปัญหาโรคเรื้อรังนี้ทำอย่างไรเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันก็เป็นส่วนหนึ่ง
พอจุดประกายขึ้นมาปั๊บเราหาแนวร่วมไหมคะท่านประธาน
ค่ะแนวร่วมผู้นำชุมชนของเราตำบลปทุมนี่มีจุดแข็งอย่างหนึ่งผู้นำชุมชนนี่เป็นผู้นำที่เข้มแข็งแล้วก็
อืม ค่ะ
มีผู้นำหลายภาคส่วนที่พร้อมใช้ความร่วมมือเราก็ต้องหาแนวร่วม
ค่ะ
แนวร่วมที่ดีของเราก็คือผู้นำชุมชนที่อยู่ในชุมชนของเรา
อืม ค่ะ
ตัวอสมเองแล้วก็เป็นตัวมดงานหนึ่งที่อยู่ในชุมชนที่จะช่วยอ่าช่วยให้กระบวนการนั้นเดินไปได้อย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้พอหาแนวร่วมแล้วถามก่อนว่าแรกเริ่มเดิมทีที่เข้าไปหาแนวร่วมเนี่ย เขามองกันว่ายังไงบ้างคะในส่วนของผู้นำชุมชนต่างๆ เขาเห็นควรเห็นพ้องต้องกันไหมว่าน่าจะมีธรรมนูญชุมชนเกิดขึ้นนะ
ก็ผู้นำชุมชนทุกๆหมู่บ้านอยู่ในตำบลปทุมเนี่ยนะเป็นคือคนต้องการพัฒนานะ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งไหนที่ที่เอาเข้าแล้วนำเสนอจุดประกายให้เขาเนี่ย
ค่ะ
เขาต้องการพัฒนาอยู่แล้วเขาก็เล่นด้วย
พร้อมดำเนินการเลย
อาจจะงงๆครั้งแรกเนาะแต่ว่าถ้าถ้าเอ่อส่งแนวคิดใส่ในหัวคิดเข้าไปว่าอย่างนี้เขาก็เห็นดีด้วยค่ะที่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 จะมาช่วยเพื่อให้เกิดธรรมนูญค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ดังนั้นนิวเข้าใจถูกไหมคะว่าเริ่มต้นของเราเนี่ยในการจุดประกายออกมาเป็นตัวธรรมนูญเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่มันจะเป็นอะไรถูกไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ เราเราเพียงแต่มองโดยรอบด้านว่านี่คือเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งกฎที่ออกมาระเบียบที่ออกมาเนี่ยเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ดำเนินการปฏิบัติตามนี้เพื่อสร้างสันติสุขความสุขเกิดขึ้นในสังคม แต่เรายังไม่รู้ว่าข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเนี่ยบัญญัติไว้ว่าอย่างไร ทีนี้เราจะดำเนินการในการหาข้อหนึ่งข้อสองข้อสามถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
ค่ะ เราดำเนินการยังไงบ้าง
คือในในส่วนของอ่าการทำธรรมนูญนำนำนำเรียนไว้ครั้งแรกนะคะว่าเครื่องมือแก้ไขปัญหานะคะปัญหาของตำบลปทุมเนี่ยมีมากมายหลายปัญหา
ค่ะ ค่ะ
เราก็ก่อนที่จะเกิดธรรมนูญเราก็ริดปัญหาออกมา
โอ้ริสกันเลยนั่งคุยกันเลยเรื่องปัญหา
เออ อ่าปัญหาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเราก็ลงไปที่ชุมชนไปสอบถามว่าแจกหวานลงไปเลยนะคะ
อืม ค่ะ
เราทำเป็นวันเพจเนี่ยออกไปให้ดูเลยว่าปัญหาที่นำเรียนมาให้ท่านทั้งห้าหรือสิบปัญหาที่เรามาเนี่ยมีปัญหาไหนที่ท่านคิดว่าสมควรจะแก้ไขเร่งด่วนหรือมีปัญหาไหนที่ท่านจะเพิ่มเติม
อืม
ชาวบ้านก็จะบอกว่าปัญหาขยะนี้ควรจะแก้ไขปัญหาเรื่องสุนัขอย่างเงี้ยปัญหาเรื่องอ่าเสียงดังมลพิษก่ออะไรอย่างเงี้ยและอื่นๆเขาก็เสนอแนะควรอย่างทำอย่างเงี้ยอันเนี้ยเราก็ได้มาแล้ว
ค่ะ อืม อืม
เป็นการเหมือนเหมือนเหมือนสร้างให้เขามีส่วนร่วมมีแนวคิดแล้วก็ไม่ไม่ไม่ไปกะแนวคิดของใครให้คิดตามใจตัวเองใช้ระบอบประชาธิปไตยจับในแนวคิดนั้นเลยว่า
อืม อืม
ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงที่จะออกแนวคิดมาเพื่อให้เกิดธรรมนูญ
ค่ะ
ค่ะ
ทุกคนสามารถที่จะเสนอได้
ได้ค่ะ
ว่าอยากให้หมู่บ้านของเรามีอะไรบ้างที่ควรจะเป็นข้อตกลงร่วมกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เก็บสำรวจเยอะไหมคะ
ทุกหลังคาเรือนค่ะ
โอ้โห
ทุกหลังคาเรือน
นำเรียนนิดนึงนำสอบถามนิดนึงว่า ทุกหลังคาเรือนในตำบลปทุมเนี่ยมีอยู่ประมาณกี่หลังคาเรือน
สองพัน กว่าหลังคาเรือน
โอ้โห งั้นต้องแสดงว่าต้องใช้ระยะเวลาในการดำเนินการค่อนข้างที่จะหลายวันอยู่เหมือนกันประมาณ
ใช่ค่ะ ก็ เราเราส่งคงไปสองครั้งเนาะ เราหว่านลงไปครั้งแรกแล้วก็กลับมา ก็สรุปแล้วว่าปัญหาที่ท่านนำเสนอปัญหาที่หนึ่งคือข้อนี้มากสุดอะไรอย่างเงี้ย เราก็มาแยกนะคะ
ค่ะ
ก็มีเรามีคณะทำงานที่เราพร้อมจะทำมาก็มาแยก
อ๋อ ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม ที่จะแก้ แล้วก็หว่านลงไปอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สองว่าสรุปได้อย่างนี้
อืม อ๋อ
ท่านเห็นดีด้วยไหมอะไรอย่างนี้นั่นนะคะ
แสดงว่า โปรยแจกครั้งแรกเนี่ย ครั้งแรกที่ที่สอบถามลงไป
ค่ะ ค่ะ
ถามก่อนมีปัญหาอะไร ที่เราจะต้องแก้ไขร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมคะ มีปัญหาอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
ทีนี้รอบเราก็นำเก็บรอบแรกมาปุ๊บสรุปผลออกมาว่ามีข้อนี้นะที่เยอะที่สุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทั้งหมดทั้งหมดกี่ลำดับคะ
ค่ะ ประมาณ เอ่อ
ในรอบแรก
สิบเอ็ด หรือ สิบสอง เนี่ย ไม่แน่ใจสิบเอ็ดสิบสองปัญหาค่ะค่ะ
สิบ สิบเอ็ดหรือสิบสองข้อประมาณนี้ใช่ไหมคะเสร็จปุ๊บ
ค่ะค่ะประมาณเนี้ย
เราสรุปออกมาได้เรียบร้อยแล้ว ส่งไปให้เขาดูอีกรอบนึงในรอบที่สองอีกสองพัน
ใช่ใช่ค่ะ
กว่าหลังคาเรือน
ใช่ค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากทีมงาน
ใช้ใช้ใช้เยอะมาก <chuckles>
ค่ะ ถึงถึงให้เขาเห็นว่าข้อสรุปทั้งหมดมีเท่านี้ตกลงเห็นพ้องต้องกันหรือไม่
ใช่ค่ะ ค่ะ
เลยกลายมาเป็นธรรมนูญหมู่บ้าน นี่กระบวนการยังไม่จบนะคะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
กระบวนการในการธรรมนูญหมู่บ้านนี่เพียงขั้นตอนแรกเท่านั้น เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงเรื่องของการขับเคลื่อน ให้เกิดการเป็นธรรมนูญหมู่บ้าน มีการพูดคุยสร้างความเข้าใจอย่างไร เดี๋ยวเราพูดคุยเรื่องกระบวนการกันค่ะอ่า ทีนี้พูดถึงเรื่องของกระบวนการขับเคลื่อนบ้างละ เห็นว่ามีขาขึ้นขาลงมีอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่เย็นขออนุญาตสอบถามนิดนึงค่ะว่ากระบวนการการขับเคลื่อนให้เกิดเป็นธรรมนูญขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ยากหรือเปล่ากระบวนการมันว่ายังไงบ้างเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็ ถามว่ายากไหมก็ค่อนข้างยาก เนื่องจากว่าเป็นชุมชนเมืองต้องใช้ศักยภาพ ของหลาย ๆ ทีมค่อนข้างสูงแต่จุดใหญ่สำคัญของ
ค่ะ
ของพี่เองในนามเขาเรียก project manager ก็คือเป็นผู้ประสานงานหลักเนาะ
ค่ะ
เป็นผู้ที่พี่อุบลรัตน์มาจุดประกาย
ค่ะ
ตอนแรกก็งงๆว่ามันคืออะไร ก็พี่เขาให้หนังสือมาอ่าน
ค่ะ อืม
แล้วก็อ่านตัวอย่างจากหลาย ๆ พื้นที่ที่ทำเราก็มานั่งนึกย้อนหลังว่าเออจริง ๆ มันไม่ใช่ยาก คือเราทำมาแล้ว
ค่ะ
มันเป็นธรรมนูญมาแล้วหลายเรื่อง
ค่ะ
มันเป็นธรรมนูญมาแล้วหลายเรื่อง เพียงแต่ว่าทำยังไง
ยังไม่ถูกจัดเก็บเป็นระบบ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มันไม่ถูกจัดเป็นระบบ มันไม่ถูกจัดเป็นหมวดหมู่
อืม
แล้วมัน มันจะเป็นตัวที่ทำให้สิ่งที่เราทำมาแล้วเนี่ยมันยั่งยืน
ค่ะ
อันนี้ก็เลยจุดประกายว่าถ้างั้นก็เริ่มกระบวนการเลยแล้วกัน ก่อนที่จะเริ่มกระบวนการก็เหมือนที่พี่บุญรัตน์บอกก็คือ ไปเวทีไหนที่ประชุมการไปทำงานในทุกส่วนเนี่ย เราก็จะพูด ไม่ต้องเป็นทางการไปนั่งวงไหนไปเยี่ยมบ้านไปหาใครเราก็พูดเออธรรมนูญมันดีนะอย่างนั้นอย่างนี้ทำไหมทำไหมเขาก็บอกเออคุณถ้าพาทำทำด้วยหมดเขาจะบอกงี้คือคือในการทำงานที่นำเรียนว่าเราทำมานานแล้วแล้วมันเป็นธรรมนูญเพราะว่าพี่ใช้หลักอยู่สามสามจอจานนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
จอจานแรกก็คือในเรื่องจริงใจ
จริงใจ
จริงใจก็คือเราทำอะไรทุกเรื่องเนี่ยเรามีความจริงใจที่จะอยากให้ประชาชนสุขภาพดี
ค่ะ
อันนี้เป็นหลักขององค์กรเราเลยของรพสตทั้งทีมเลยนะคะว่าทำอะไรต้องทำจริงใจต่อไปก็คือทำจริงจัง
อืม จริงจัง
ทำเล่นๆไม่ได้นะ
อืม
ทำจริงจังก็คือเห็นปัญหา
ตั้งเป้าแล้วต้องลงมือทำเลย
ใช่มีกระบวนการแล้วก็วัดผลลัพธ์และผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยของพวกพี่ส่วนใหญ่จะนำเสนอออกมาในภาพของงานวิจัยเพื่อที่จะวัดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันแมทกับปัญหาของเราจริงๆนะคะสุดท้ายก็คือเราทำจริงๆเหมือนอย่างที่บอกทำจริงๆจนวัดผลเป็นงานวิจัยพอเราทำในลักษณะอย่างนี้มันเลยเกิดศรัทธา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยไม่รู้ตัว
นี่จอจานที่ที่สามแล้วใช่ไหมคะ จริงๆ
ใช่จริงๆก็คือทำจริงๆจริงจัง
อ๋อ จริงใจ จริงใจ จริงจัง และจริงๆ
อ่าจริงใจจริงจังแล้วก็ทำจริงๆ
อ๋อ ทำจริงๆอืม
ทำจริงๆวัดผลลัพธ์เป็นงานวิจัย
ค่ะ
อ่าลักษณะอย่างนี้
อืม
อยู่ตลอดเวลามันเป็นวงล้อของความสำเร็จ พี ดี ซี เอ อยู่อย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
เนาะทีนี้พอเราทำในลักษณะอย่างนี้มันก็จะเกิดศรัทธาบารมีขององค์กรมาโดยปริยาย
ค่ะ
เวลาเราไปคุยกับชาวบ้านเขาก็จะมองว่าทำอะไรทำตามเพราะคุณหมอก็ทำจริงๆเหมือนอย่างที่บอก
ค่ะ
ค่ะมันก็เลยเกิดกระบวนการว่างั้นเราจะมาทำธรรมนูญกันพอมีเสียงตอบรับเขาก็บอกพาทำหน่อยอ่ะเราก็เริ่มมาหาแล้ว
อืม
Key Success คือใครบ้าง
ค่ะ
Key Person คือใครบ้างในชุมชนแล้วก็ต้องหาคนที่พูดแล้วมีคนเชื่อถือพาทำเป็นผู้นำได้เป็นผู้นำทางธรรมชาติหรือเป็นผู้นำทางราชการแล้วแต่นะก็จะเกิดทางทางวัดก็เป็นเจ้าอาวาสวัดนะคะแล้วก็ผู้นำชุมชนทางฝั่งเทศบาลเนี้ยเรามาคุยกันก็แต่งตั้งเป็นคณะทำงานอยู่สี่คณะ
ค่ะ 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 ค่ะ
คณะแรกคือคณะอำนวยการ
อืม
อันนี้ก็จะมีเจ้าอาวาสมีท่านนายกเทศมนตรีนะคะท่านกำนันนะคะแล้วก็ท่านนายอำเภอท่านสาธารณสุขอำเภออันนี้เป็นฝั่งทางผู้บริหารที่มาเป็นอำนวยการท่านท่านผู้อำนวยการของเราด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่าคอยอำนวยการอ่าเป็นคนอ่าอำนวยความสะดวกให้งานของเราประสบผลสำเร็จต่อมาก็เป็นคณะกรรมการรับฟังความคิดเห็นเหมือนอย่างที่พี่วรัตน์บอกว่ารับฟังความคิดเห็นก็คือเราทำประชามติได้มาซึ่งปัญหาก็เข้าสู่คณะกรรมการรับฟังความคิดเห็นร่วมกันว่าปัญหาที่เราได้มา สิบสอง สิบสาม ปัญหานั้นคือปัญหาที่ประชาชนเห็นพ้องต้องจริงกับที่เราคณะทำงานเห็นแล้วเพราะดูจากสถิติสถานะสุขภาพ
ค่ะ
หรือการเจ็บป่วยอะไรต่างๆที่เราเก็บข้อมูลมาทำงานร่วมกันชาวบ้านเห็นร่วมกันค่ะอันนี้คือกรรมการรับฟังความคิดเห็นต่อไปพอเราลงสองครั้งเขาเห็นพ้องต้องเราแล้วต่อไปเป็นคณะกรรมการชุดคณะกรรมการร่างธรรมนูญอันนี้ก็มาจากเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนเลยค่ะ
อืม อืม
ทางฝั่งเทศบาลนะคะมีนิติกรมาร่วมด้วยเพราะว่าบางบางข้อมันเกี่ยวกับข้อกฎหมายนะคะที่ต้องปรับต้องอะไรที่มันผิดกฎหมายท้องถิ่นอะไรอย่างนี้ต้องให้นิติกรดูแลนะคะก็ได้นิติกรได้ผอ.กองนะคะแล้วก็ได้นายกเทศมนตรีแล้วก็คณะทำงานของเรามีท่านผู้อำนวยการมีพยาบาลวิชาชีพมีนักวิชาการร่วมกันนะคะทางฝั่งอสมฝั่งผู้นำชุมชน
ค่ะ อืม อืม โอ้โห ร่วมบูรณาการทำงานกันทุกภาคส่วนเลย
ค่ะ ค่ะเราก็ต้องค่ะเราต้องหา key success ให้เจอหา key person ให้เจอ หาศักยภาพของชุมชนให้เจอ
อืม
ก่อนนะคะต่อมาก็ พอกรรมการร่างเขียนก็ได้ธรรมนูญอยู่ เก้าหมวดในตอนแรกนั้นได้สี่สิบแปดข้อค่ะ
ค่ะ
ก็ เป็นหมวดที่คล้องจองที่ แก้ปัญหาอยู่สี่ประเด็นเพราะว่าปัญหาที่เราได้มามีปัญหา
ค่ะ
ได้อยู่สี่เรื่องคือปัญหาสุขภาพปัญหาสังคม ปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็ปัญหาสิ่งแวดล้อมธีมใหญ่ๆเลยสี่ประเด็น
ธีมใหญ่ๆสี่ประเด็นสี่เรื่องด้วยกัน
ค่ะ
สุขภาพนี่มาเป็นอันดับหนึ่งเลย
ก็เท่ากันให้ความสำคัญเท่ากันค่ะเพียงแต่จะ
เท่ากันสี่เรื่อง มีเรื่องอะไรบ้างนะคะสุขภาพ
สุขภาพสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจแล้วก็ปัญหาสังคม
สิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจ เศรษฐกิจแล้วก็ปัญหาสังคมอืม
จ้ะ เรามองว่าถ้าเราแก้ปัญหาสี่ด้านนี้ได้เนี่ยมองคุณภาพชีวิตประชาชนน่าจะดีแล้วธรรมนูญเนี่ยมันมันเป็นในลักษณะการรวมรวมปัญหารวม
อืม
อ่ารวมทุกหน่วยงาน รวมงบประมาณรวมการแก้ปัญหาเพราะในอดีตที่ผ่านมา หลายๆกระทรวงที่เข้ามางบที่เข้ามาผ่านทางเทศบาลบางครั้งซ้ำกัน งบประมาณซ้ำกันกับรพสตก็มีอย่างนี้ค่ะ
อืมค่ะ
ทำงานซ้ำซ้อนเสียงบประมาณเปล่าๆโดยไม่ได้อะไรแต่ถ้าสมมุติว่าเรามีธรรมนูญเนี่ยเกิดการรวมปัญหาการรวมงบประมาณ
มันชัดเจนมากขึ้น
ใช่แล้วทุกคนก็มุ่งธงกลุ่มเดียวกันอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็ทำงานโดยภาระหน้าที่ก็จะเป็นลักษณะนี้
แสดงว่าในธรรมนูญแต่ละข้อเนี่ยเกิดจากการสำรวจในแต่ละชุมชนในแต่ละหมู่บ้านในแต่ละหมู่ด้วยถูกต้องไหมคะ ในตำบล ว่าถ้าเป็นข้อที่เกี่ยวเรื่องกับเรื่องของสัตว์อย่างเงี้ยเราก็ต้องไปสำรวจว่าสัตว์มีอะไรหนึ่งสองสามสี่ยังไงบ้าง
ใช่
จะได้เกิดข้อรับรู้รับทราบร่วมกันว่าหากเกิดเหตุในลักษณะแบบนี้จะดำเนินการต่อไปอย่างไรใช่ไหมคะอ๋อทีนี้พอมีการประกาศใช้แล้ว จากวันนั้นถึงวันนี้ก็สี่ปีกว่าละ
สิบปีละ
สี่ปีกว่าแล้วทีนี้ ระยะเวลาในการเขาเรียกว่าระยะเวลาของตัวธรรมนูญฉบับที่หนึ่งในระยะแรกเนี่ยค่ะมีการ
อ่าขาขึ้น
มีมีแนวทางที่จะขยายต่อในระยะที่สองไหมคะมีอายุถึงประมาณกี่ปี
มีมี คือเราตั้งเป้าไว้ว่าตั้งธงไว้ว่าปีสุขภาพดีทั่วหน้าปีสองห้าหกห้า
หกห้า
นะคะหกห้า
ถึงมีการปรับปรุงใหม่เหรอคะ
ไม่ใช่เป็นการปรับปรุงใหม่หมายถึงว่าจะประเมินผลว่า สิ่งที่ผ่านมาธรรมนูญระยะที่หนึ่งของเราเนี่ยเกิดสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นมีปัญหาอะไรเพิ่มเพื่อที่เราจะตั้งธงธงต่อ เพราะว่า
อืม
ปัญหามันจะมาใหม่เรื่อยๆ
ค่ะ
อย่างสมัยเราทำโควิดยังไม่มีตอนนี้ก็มาอีกละ
อืม ก็จะเป็นเรื่องของโรคระบาด
ใช่ไหมคะมันก็ ใช่
อืม
โรคระบาดเราก็บัญญัติไว้อยู่แต่ตอนนั้นเราก็เน้นเรื่องกลุ่มเรื่องไข้เลือดออกเนาะแต่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าเพียงแต่ว่าหลักการควบคุมโรคจะเป็นหลักการกลางโรคไหนมาเราต้องปฏิบัติตามนี้โดยโดยโดยการมีส่วนร่วม
อืม ค่ะ
เพราะว่าเราเขียนไว้ในหมวดธรรมนูญแล้วมันจะมีเป็นหมวดหมวดนะคะหมวดควบคุมโรคหมวดหมวดในลักษณะการเป็นจิตอาสาหมวดควบคุมสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างนี้ต้องทำอะไรบ้างอย่างนี้เราก็ทำไว้ให้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ก็จะต้องมาดูแล้วก็ประเมินผลต่อไปในระยะที่สองแล้วก็อาจจะมีการเพิ่มเติมเพราะว่าโลกเรามันหมุนขึ้นทุกวันมันหมุนมันหมุนทุกวันแล้วมันมีการดำเนินไปข้างหน้าเรื่อยๆมีปัญหาต่างๆใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆเราจะต้องมีการสำรวจอีกรอบหนึ่งแล้วอาจจะมีการปรับปรุงบางข้อ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็ตั้งใช่ค่ะแล้วก็ต้อง ค่ะ ใช่ ปรับปรุงค่ะแล้วก็คณะทำงานแล้วก็มีการหมุนเวียนสับเปลี่ยนโดยเฉพาะทีมผู้บริหารของทางฝั่งเทศบาลซึ่ง
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ก็เป็นหลัก ถือว่าหลักใหญ่ในเรื่องของการ จัดสรรเรื่องงบประมาณด้วยและการควบคุมกำกับในหลายเรื่องเพราะว่าทุกภาคส่วนมีส่วนเกี่ยวเนื่องหมดแล้วก็การส่งมอบของทีมบุคลากรด้วยอย่างทีมทางรพสตเนี่ยอีกไม่กี่ปีก็จะเกษียณหลายท่านนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ที่แล้วก็ท่านผู้อำนวยการด้วยเพราะฉะนั้น
อืม
น้องที่ยังอยู่เนี่ยเขาก็จะต้องรันต่อ ชาวบ้านที่ยังอยู่เขาก็ยังทำต่อ เราก็ออกมาเป็นที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องมีการส่งส่งไม้ต่อเพราะว่าทำยังไงธรรมนูญเราจะอยู่ยังยังอยู่ยั่งยืนเป็นเหมือนคัมภีร์ในการสร้างสุขภาพการพัฒนาคุณภาพชีวิต
อืม อืม ค่ะ
ของคนในชุมชนนะคะ
อืมค่ะนี่ก็คือกระบวนการในการขับเคลื่อน ให้เกิดธรรมนูญหมู่บ้านนะคะคุณผู้ชมทีนี้การขับเคลื่อนนี้จะเห็นผลได้ผลคือการบังคับใช้การบังคับใช้นั้นมันจะต้องมีเรื่องของการปฏิบัติผิดกฎขึ้นมาปฏิบัติอย่างไรแก้ไขอย่างไรเดี๋ยวเราพูดคุยกันถึงเรื่องนี้กันต่อค่ะในฐานะของผู้นำชุมชนเป็นผู้ขับเคลื่อนใหญ่ๆที่จะต้องทำให้พี่น้องประชาชนเกิดความเข้าใจให้ได้ว่าธรรมนูญหมู่บ้านคืออะไรจะต้องก่อให้เกิดความเห็นพ้องต้องกันเพื่อให้เกิดเป็นตัวธรรมนูญตัวนี้ออกมาทีนี้ทำยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังถึงกระบวนการในการลงไปสร้างความเข้าใจพี่น้องประชาชนนิดนึงค่ะ
ค่ะ การสร้างความเข้าใจเนี่ย ครั้งแรกก็ทำประชาคมคุย
ค่ะ
คุยให้เข้าใจ
ค่ะ
ประชุมแล้วก็ คุยในหัวข้อธรรมนูญ
แสดงว่ามีการประชุมในชุมชนก่อน
ค่ะในชุมชน
ค่ะ
ทีนี้ ขั้นตอน คุยแล้วก็ยัง จะเฉย
ค่ะ
ก็เลย หอกระจายข่าว
อ๋อ
เราจะพูดหอกระจายข่าวทุกเช้าเวลา
ค่ะ
เจ็ดนาฬิกา
อืม
ประมาณสามสิบนาทีจะพูดเรื่องธรรมนูญอย่างเดียว
ค่ะ
ให้ให้ประชาชนในชุมชนได้เข้าใจ ว่า ข้อดีคืออะไร
ค่ะ
อ่า จะแก้ปัญหาให้เราตรงจุด กว่าเขาจะเข้าใจ
ค่ะ
เราก็มีการทำเพลง
ทำเพลงด้วย
ค่ะ ร้องเพลง
<chuckles> ค่ะ
ให้สื่อขึ้นหอกระจายข่าวเพื่อจะให้ชุมชนได้รู้ได้ชินหู
อืม
อ่าทีนี้การที่เราจะจะขับเคลื่อนจะพาชุมชน จะพาคนในชุมชนเนี่ยเขาได้ยอมรับ
อืม
เราเนี่ยอสมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่เขาเนี่ยก็ดำเนินการอยู่แล้วเราผู้นำชุมชนเราเป็นทัพหลังเราก็ดัน
ค่ะ
ดันทั้งประชาสัมพันธ์
ค่ะ
ทั้งสำรวจลูกน้ำยงลาย ทั้งสอบถามทำทุกวิถีทาง
ค่ะ
ที่จะให้เกิดธรรมนูญ
อืม
ค่ะสิ่งที่สิ่งที่ชุมชนได้รับตอนนี้ตอบรับมาก็คือเขาบอกว่าถ้าไม่วันนั้นถ้าเขาไม่ตัดสินใจเขาเขาก็จะไม่มีสุขภาพดีขนาดนี้เพราะว่าในชุมชนโซนของบ้านท่าเตาไหหมู่ที่หกเป็นชุมชนที่มีเครื่องปั้นดินเผา
อื ม ค่ะ
แล้วมันเกิดควัน
อืม มลพิษทางอากาศ
ค่ะมลพิษทางอากาศ
ค่ะ
ตรงนี้อ่ะที่ตัวเองอยู่มาตั้งแต่รุ่นสมัยรุ่นปู่ย่าตายายก็อยากให้เกิด
ค่ะ
อยากให้อยู่กันแบบมีระเบียบมีกฎระเบียบข้อบังคับ
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยต่างคนต่างทำต่างคนต่างได้ไม่สนใจ
อืม
เรื่องสุขภาพไม่สนใจเอาเงินไว้ก่อน
ค่ะ เดี๋ยวท่านผู้ใหญ่บ้าน แสดงว่าที่บ้านท่าเตาไห
ค่ะ
คือพี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับผลกระทบด้านสุขภาพเยอะสุด
ก็ก็ก็ไม่ถึงกับเยอะสุดแต่ตรงนั้นน่ะเป็นโซนที่ว่ามันมันมีควันขึ้นแล้วคนที่ผ่านไปผ่านมาเขาก็คิดว่ามันอันตรายต่อสุขภาพ
อืม ค่ะ แล้วคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยคือผลกระทบที่เกิดกับสุขภาพของเขาเป็นโรคอะไรบ้าง
ก็จะมีทางเดินหายใจ
อืม
ก็จะมีไข้หวัดอะไรเล็กๆน้อยๆค่ะภูมิแพ้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยพอเรามาทำธรรมนูญเนี่ยมันก็แบบว่าทุกคนก็เคารพ
อ๋อ ประเภทภูมิแพ้อากาศ ค่ะ ค่ะ
มีระเบียบมีกฎคือการปล่อยควันก็หลังสามทุ่ม
เอาเป็นเวลา
ห้ามใช้ยางพาราค่ะ
อืม
ถ้าใครละเมิด
ค่ะ
ก็จะผู้ผู้ใหญ่บ้านก็จะตักเตือนหรือหัวหน้าแต่ละคุ้มก็จะเข้าไปตักเตือน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะบอกว่าไม่ได้นะการเผาไม่ให้เผาพร้อมกัน
อ๋อแบ่งเป็นคิวเหรอคะ
ไม่เผาพร้อมกันใช่ใช่ค่ะสิบ
มีการจัดเวรแบ่งคิว
ค่ะสิบห้าวันสิบห้าวันเราจะขึ้นอีกเตาหนึ่งเราทำอย่างนี้คือตามกฎธรรมนูญที่บอกไว้
อืม ค่ะ
ว่าเราทำอย่างนี้สุขภาพทุกวันนี้เนี่ยน้อยคนค่ะที่จะเป็นทางเดินหายใจหรือภูมิแพ้อะไรเนี่ยค่ะ
หรือว่าคนที่เป็นอยู่แล้วก็ดีขึ้น
ก็ดีขึ้นค่ะสุขภาพก็ดีขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ เรื่องของสุขภาพก็เป็นอย่างนี้ เรื่องของสุขภาพนี่คือเกี่ยวพันบวกไปในเรื่องของสภาพสิ่งแวดล้อมด้วย
ค่ะ บวก ใช่ค่ะสิ่งแวดล้อมก็ดีขึ้นเพราะว่าเราปรับปรุงทุกอย่าง
อืม
ตามที่ ตามที่เราได้ศึกษากับผู้ที่ มีความรู้เรื่องการที่ว่าทำยังไงถึงจะส่งควันขึ้นสูงได้
อืม
เราทำทุกอย่างปรับปรุงทุกอย่างถ้าใครไม่ทำก็คือ เราจะใช้กฎธรรมนูญ ไปว่ากัน
พอจะจำกฎธรรมนูญทั้งหมดมีกี่หมวดกี่หมู่กี่ข้อพอจะจำกันได้ไหมคะ
ก็ มี สิบ สิบข้อห้าม
สิบข้อห้าม
ค่ะยี่สิบต้องทำ
ยี่สิบต้องทำ
ค่ะ
หลักๆเป็นเรื่องของอะไรบ้าง
หลักๆเนี่ยถ้าถ้าเป็นโซนของบ้านท่าเตาไหก็จะเป็นทำเรื่องสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
สุขภาพสิ่งแวดล้อม
อืม
ในชุมชน ดิฉันอยู่มาตั้งแต่เล็กๆนะอยากเห็นชุมชนเนี่ย มีสิ่งแวดล้อมที่ดี
ค่ะ
ตอนนี้นั่น สวยงามค่ะเครื่องปั้นดินเผาก็
ค่ะ
ส่งขายมีอาชีพมีรายได้
อืม ค่ะ
สุขภาพดีขึ้น
ค่ะ
ค่ะก็ถึงบอกว่าธรรมนูญนี่เราต้องทำให้จริง จริงจังเหมือนคุณหมอว่าจริงใจ
จริงใจจริงจังและทำจริงๆ
ทำจริงๆ
อืม
ทำจริงๆโดยไม่คิดหวังอะไรเมื่อก่อนไม่มีธรรมนูญเราก็ทำแต่เราไม่มีเครื่องมือที่จะ
ค่ะ ค่ะ เป็นผลบังคับใช้แบบนี้
เป็นผลบังคับใช้เขาเขาก็เขาก็ทำมั่งไม่ทำมั่งเราเข้าไปเตือนก็บอกว่า
ค่ะ
ผู้ใหญ่ กลัวเขาจะได้เยอะบอกถึงมาบอกมาเตือนอะไรอย่างนี้นะ
<laughs> ค่ะ
ทีนี้ เราก็เลยมีธรรมนูญเราก็บอกว่าคุณต้องทำอย่างนี้นะทำอย่างนี้นะเพราะว่ามันเป็นระเบียบแล้วนะเป็นข้อกฎหมายของเรานะในตำบลเรา
ค่ะ ไม่มีใครจะว่าได้ดีไปอะไรกว่าใครทุกคนได้ดีเหมือนกันหมดค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เครื่องปั้นดินเผาเราก็เป็นเศรษฐกิจในหมู่บ้าน
อืม
ค่ะทำเศรษฐกิจให้แบบคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้น
โอ้ สุขภาพก็ดี
ยากจน ค่ะสุขภาพก็ดีคุณภาพชีวิตดีเงินมีใช้ค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องรอเราชนะ
นี่คือผลพวงผลประโยชน์ที่เกิดจากการมีธรรมนูญหมู่บ้าน ดังนั้นแล้วการมีธรรมนูญหมู่บ้านคือเครื่องมือตัวหนึ่งที่จะมายึดเหนี่ยวจิตใจในการที่ทำให้ทุกคนนั้นได้ปฏิบัติ
ปฏิบัติ
ถูกปฏิบัติ
ใช่ค่ะ
ดีปฏิบัติชอบ
ใช่ค่ะ
แล้วมันจะก่อให้เกิดผลที่สำคัญขึ้นมาก็คือเรื่องของความสุข ความสุขไม่ได้เกิดเฉพาะกับบุคคลคนใดคนหนึ่ง แต่เกิดขึ้นพร้อมๆกันทั้งหมู่บ้านทั้งชุมชน
ค่ะ
แน่นอนว่านี่คือสิ่งที่จะสะท้อนออกไปว่า สังคมจะมีความสุขตามอย่างแน่นอนนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
สุดท้ายอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนในเรื่องของการมีธรรมนูญหมู่บ้านบ้างคะ
ค่ะการมีธรรมนูญหมู่บ้านเป็นเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แล้วหมู่ในตำบลปทุมเนี่ย เราอยากนะคะอยากให้ธรรมนูญของเราเนี่ยอยู่แบบยั่งยืนแล้วคนในชุมชนมีคุณภาพที่ดี ค่ะ ให้ สานต่อนะคะเพราะว่าจะหมดวาระปีหน้าก็อยากให้ผู้ใหญ่บ้านคนอื่นมาสานต่อทำให้ธรรมนูญเนี่ยเป็นธรรมนูญที่ เป็น
ประโยชน์
ที่ เรายึดเหนี่ยวแล้วก็ยึดเป็น เหมือนว่ากฎ กฎในตำบลของเรา
ค่ะ
นะคะอยากให้ทุกคนนะคะในตำบลปทุมเนี่ยแหละค่ะ ให้ รักษาธรรมนูญเราไว้อย่าละเมิดนะคะ
ค่ะฝากถึงทุกชุมชนด้วยที่มีธรรมนูญหมู่บ้าน
ค่ะ ทุกชุมชน ใช่ค่ะ
ค่ะ นี่ก็คือ ผลประโยชน์นะคะที่เกิดจากการมีธรรมนูญหมู่บ้านนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสามท่านเป็นอย่างสูงนะคะที่มาร่วมพูดคุยถึงเรื่องของการขับเคลื่อนให้เกิดธรรมนูญหมู่บ้านภายใต้หลักการตามวิถีประชาธิปไตยนะคะขอบพระคุณคุณพี่สำราญภูลทองนะคะพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลปทุมนะคะท่านผู้ใหญ่บ้านบ้านท่าเตาไหหมู่ที่หกผู้ใหญ่บ้านสมคิดสมแพ้วนะคะและท่านสุดท้ายเป็นผู้จุดประกายในเรื่องของธรรมนูญหมู่บ้านเลยนะคะท่านประธานอสมตำบลปทุมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีคุณพี่อุบลรัตน์งอกงามขอบพระคุณทั้งสามท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะการมีธรรมนูญหมู่บ้านหรือการมีเครื่องมือที่ทำให้พี่น้องประชาชน มีหลักปฏิบัติร่วมกันเห็นพ้องต้องกันและก่อให้เกิดสังคมที่สงบสุขด้วยกันถือเป็นการจรรโลงประเทศชาติอย่างหนึ่งนะคะที่จะทำให้เราสามารถทำได้ในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งรู้สิทธิรู้หน้าที่ตามวิถีประชาธิปไตยวันนี้หมดเวลาของรายการมองอีสานผ่าน เอ็น บี ที แล้วนะคะนิวพร้อมทั้งผู้ร่วมทั้งสามท่านและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ